สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม นานๆจะหามาได้แม่หาได้ทั้งที หาได้ตอนที่ไฟแนนซ์ปรับลดยอด <laughs> โอ้โหเศร้าจังเลย วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Xmax รถปี 2020 คันนี้รถมือเดียวด้วยนะ จัดทรงมาโคตรหล่อเลย แล้วบอกเลยว่าคันนี้แท้ทั้งคัน ผมบอกก่อนเลย เห็นหล่อขนาดนี้ แต่ว่าเครื่องเดิมนะ ไล่ข้างอย่างเดียวแล้วก็ท่อ ปั๊ม Brembo ซ้ายขวานะครับ ขวาเบอร์ 19 ซ้ายเบอร์ 17 แล้วบอกเลยปั๊มแท้นะครับ หล่อเลยโอ้โห ปั๊มบนแท้ แล้วปั๊มล่างจะใส่ปลอมได้ยังไง ปั๊มล่างโอ้โหปั๊มแท้ดีครับโบ้พร้อมคาลิปเปอร์หล่อๆเลย รถทำสีทั้งคัน เป็นแดงสดปี 2023 24 เลย เป็นแดงสดสีนี้เลยสี่ล้อทำด้วยนะฮะสี่ล้อเทาหล่อ บางคนหน้าคาร์บอนนะครับผม สีเสือสวย นี่ชิ้นดงชิ้นดำเงาวับ นี่ยังไม่อยากจะเหยียบเลยนะ เดี๋ยวเป็นรอย <laughs> ยังไม่ได้ไป test เลยเดี๋ยวจะเป็นรอย ต่อมาเป็นท่ออะตอม ท่อแท้นะครับผมเป็นไทเทเนียมนะ รถอะไรก็ดีทำไมสวิงอาร์มเขาเป็นรูวะ <laughs> ไม่ใช่สวิงอาร์มแบริ่งมานะครับผมสวยๆเลยอันนี้โช้คหลังเป็น OKD ปั๊มหลังเป็น Brembo เหมือนกันนะ เนอะ ใส่ปั๊มบนแท้แล้วปั๊มล่างจะมาปลอมได้ไง โบทั้งคันนะครับผมอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ <laughs> เป็นไงหล่อเลยเบาะปาดรถจัดทรงมาแล้ว กดหน้าลงแล้วก็โช้คหลังลงด้วยนะฮะติดเตี้ยแต๊ดๆเลยเขาเรียกทรงอะไรเนี่ยทำไมเราไม่ค่อยเข้าใจศัพท์วัยรุ่นเลยอ่ะวัยรุ่นช่วยกันบอกหน่อยนะ ผมต้องขอโทษเลยอ่ะรีวิวแบบซิ่งๆแหมไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เลยนะ ดูเลขไมล์คันนี้เลยนะครับผมเลขไมล์ 25,000อุ้ยขออนุญาตทำการสตาร์ทแต่ว่าเราต้องขึ้นขาตั้งใช่ไหมเป็นไงขึ้นขาตั้งก็จะดูดีไปอีกทรงนะ เครื่องเดิม แล้วเมื่อกี้ครับเบิ้ลทีงงทีเราลืมปิด traction ตอนนี้เราขออนุญาตขอไม่เบิ้ลเยอะนะ เสียงดีพะล่ะมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับ นี่ เดินบงเดินเบาเนียนผมบอกแล้ว ซ้าย ขวา สูงต่ำ นะ แต่ เบรก เสียงท่อที ขึ้นขาตั้งไม่ค่อยอยากเบิ้ลเยอะนะ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปลองกันสักทีขออนุญาตดับเครื่องนะครับผมสำหรับเจ้า Yamaha Xmax ปี 2020 คันนี้รถจัดทรงมาหล่อเลยหล่อแค่ไหนถามใจเธอดูหูยจัดไป 25,000 จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง 3,300 60 งวดเท่านั้นหรือจะเป็นราคาเงินสดนะครับเงินสดอยู่ที่ 139,000 เท่านั้นนะครับผมตบมือนะครับ สงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นี้รับสายหรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้านARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม LINE @ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงและมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้าสวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าส่วนคันนี้หล่อขนาดนี้เอาไปเลยครับผม 9.5 เพราะว่านิดนึงขอให้เขาเป็นมือ 2 ขนาดถ้าเต็ม 10 เดี๋ยวก็จะกลายเหมือนมือ 1ไปแล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ